นอนหลับได้ตื่นหนึ่ง ตื่นขึ้นมาพากย์เสียงตอน 5 ทุ่มจ้ะพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านเฮาแล้วนอนเว็นเว็นหญิง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ง่วงเหงาหาวนอน ตาก็สิมืนบ่ขึ้นแล้วจ้ะ คลิปมื้อนี้ก็ถ่ายต่อจากที่กลับมาจากบ้านอ้ายชัยเหวงเนาะจ้ะหญิง ฮอดบ้านฉันแล้วฉันก็มาฟ้าวมาฟั่งขายของซอยอีแม่จ้ะหญิง หลานชายสองคนนะคะ ลูกของน้องชายลาว เพิ่นสิมานอนนำซุมฉันอยู่บ้านนาเมืองพี้หญิง สิมาเคาท์ดาวน์นำกันนะคะ ก็เลยพาหลานมานำสองคนเนาะ ให้เก็บเสื้อผ้าให้หยังมา ไปฮับมาแต่หออยู่เทคนิคพู้น ก็นั่งจุ่มนั่งซุมนั่งโซเลกัน กินข้าวแล้วจักหน่อยสิได้พาแม่ฉันไปเอาของอยู่อากาศจ้ะหญิง มาฮอดปุ๊บก็ต้องพาลาวไปเอาของปั๊บนะคะ เป็นธรรมเนียมเนาะหญิง ใกล้สิฮอดเทศกาลปีใหม่แล้ว ร้านค้าน้อยๆของแม่ฉันลาวก็สิกักตุนสินค้านะคะ ไว้ขายเทศกาลเนาะหญิง เพราะว่าคืนวันที่ 31 เป็นบุญบ้านของชุมฉัน อันนี้ก็สิเป็นหลานสาวฉัน ตามกันมาแต่กรุงเทพฯพู้นละหญิง มาพบปะพูดคุยกัน ก็สิมาโซเลกันว่ามื้อแลงสิพากันกินหยังเนาะจ้ะ ก่อนที่สิพาอีแม่ไปตลาดนะคะ อ้ายชัยเหวงเพิ่นก็สิซิมก๋วยเตี๋ยวแม่เฒ่าเพิ่นซะก่อนจ้า แม่เฒ่าเพิ่นค้างหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่าลูกเขยนะคะ หญิง มาฮอดลาวก็สิจัดเลย ซุเทื่อซุเทื่อที่ลาวมาบ้านนะจ๊ะหญิง อ้ายชัยเหวงลาวก็ต้องชิมก๋วยเตี๋ยวแม่ฉันตลอดเลย ฉันพันยังบ่หิว ฉันก็เลยยังบ่กินหญิง ก็เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กให้อ้ายชัยเหวงก่อนจ้ะ ถ้วยหนึ่ง ปรุงเผ็ดเผ็ดหญิง ขนาดอีแม่ฮ้องมาใส่แล้วเด้ว่าบักเผ็ดนั่นเป็นบักเผ็ดตำเอา อย่าใส่หลายเด้อ ลาวใส่หาว่าฉันไปซิมเบิ่งจนหูหลูบหญิงเอ้ย เผ็ดหลาย จนออกฮ้อน อันนี้ก็จะเป็นหลานสาวคนสวยของฉันเนาะจ้ะ น้องมีนา พอแต่ฮู้ว่าป้าฮอดเพิ่นก็ฟ้าวมาหาดิ อ้ายชัยเหวงกินข้าวแล้ว แล้วก็สิขับรถพู้นละหญิง เข้าอากาศไปเอาของเนาะจ้ะ ไปเอาของอยู่ร้านในตลาดที่แบบว่าขายส่งพวกของอิหยังให้ร้านค้ามาขายหั้นนะ มาฮอดก็มาเลือกคงเลือกของหญิงเอ้ย เป็นตาอยากหัวแม่ฉัน พนักงานจำหน้าได้เนาะจ้ะ เฮือนซุมฉันมันบ่มีรถยนต์แม่หญิง ลาวต้องรอซุมฉันกลับบ้านเทศกาลจั่งสิมีรถยนต์ หรือว่าถ้าเอาของเมือแต่ละเทื่อก็สิให้พี่หยิมเอาของไปให้หั้นนะหญิง น้องสาวฉันอยู่อากาศก็สิเอาของเอาหยังไปให้ลาวขายถ่าจั่งซี้นะ พนักงานก็เลยถามว่ายายมื้อนี้ขับรถหยังมาซั่นดอก แม่ฉันก็เลยบอกว่าเอารถยนต์มา เพิ่นว่าปกติเห็นแต่เอามอเตอร์ไซค์ไปใส่เอาของหั้นนะ นานๆทีจั่งสิให้พี่หยิมเอาของมาให้จั่งซี้นะ เลาะซื้อของซื้อหยังมาไว้ถ้าขายอยู่ร้านค้าเสร็จเรียบร้อยก็สิไปเลาะตลาดจ้ะหญิง หาแนวไปกินแลง แล้วอีแม่ลาวก็สิไปซื้อเครื่องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลาว เพราะว่าเฮือนฉันขายก๋วยเตี๋ยวนำเนาะจ้ะ ปีนี้ขายก๋วยเตี๋ยวนำ แล้วก็ปกติสิขายตำบักหุ่งนำ มันยากแฮงเนาะ ลาวก็เลยเซาขายตำบักหุ่งหญิง ก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวแบบกรุบกริบ ขายได้มื้อละถ้วยสองถ้วย แต่มันก็เป็นความสุขเล็กๆของลาวที่ลาวอยากขายเนาะหญิง เลาะตลาดคนหลายหลายจ้ะทุกคน เทศกาลนะคะ ตลาดบ้านอากาศของหลายหลาย คนก็สิเหยียบกันตายพร้อม <laughs> โพดโพ แต่ว่าของอยากของกินก็หลายคือเก่าหญิง พวกแมลงถอกแมลงทอดนะคะ ดักด้งดักแด้ ของกินนี่แบบโพดโพอีหลีหญิง ตลาดบ้านเฮา เห็นแล้วก็ครึกครื้นเนาะค่ะ คนสิกลับบ้านปีใหม่เทศกาลหญิง มาซาวหาแนวกินอยู่ตลาดเนาะ ฉันมากับแม่ฉันนี่ติ ฉันสิซื้ออิหยังจับอิหยังแต่ละอย่าง แม่ฉันบอก โอ้ย อยู่เฮือนเฮามีอยู่ โอ้ย อยู่เฮือนเฮามีหลาย ฉันก็เลยบ่ได้อิหยังมาจักอย่างเลย ได้มานิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะ แนวที่สิกิน แนวที่อยากอีหลีที่บ่ได้กินโดนๆก็สิซื้อมา ก็จะเป็นพวกข้าวเหมาพวกหยังจั่งซี้ อันนี้ส้มผักเขียวปีฉันก็ซื้อมาเด้หญิง เพราะว่าถุงละ 10 บาทหญิง ตอนแรกฉันนึกว่าถุงละ 20 ป๊า ถุงละ 10 บาท ฉันสิอ่อนมันงาม สิเอาไปกินกับหยังค่อยคิดอีกทีหนึ่งจ้ะ แต่ว่าซื้อไปซะก่อนเนาะจ้ะ <laughs> เห็นมันหลายหั้นนะหญิง ย่างเลาะหาของอยากของกินยังบ่รู้ดอกจ้ะว่าสิกินหยัง คิดออกก็จั่งซื้อเนาะหญิง ซื้อของแล้วแล้วก็พากันกลับมาจากบ้านอากาศ หลานชายสองคนเพิ่นก็บอกว่าหิวข้าวเนาะ แม่ฉันก็เลยบอกว่าลวกก๋วยเตี๋ยวปันน้องกินแหมซั้นดอก ก็เลยพากันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ผู้บ่าวเฮิมเพิ่นกินผู้ละถ้วยเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นน้องเซกิกับน้องซินจังเนาะหญิง ลูกน้องไอ้ชัยเหวงนะคะ เพิ่นมาอยู่นำผู้บ่าวเฮิมเพิ่น เพิ่นอยากมาคุยสาวบ้านนาเมืองนะจ๊ะหญิง ก็เลยสิมาอยู่เคาท์ดาวน์นำจนวันที่ 1 ที่ 2 พู้นเด้หญิงเอ้ย จั่งสิกลับไปส่ง คลิปมื้อนี้ฉันถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อวันที่ 29 พู้นหญิง หากะเอามาลง มาบ้านนี่ 1 วันพันเหตุการณ์ คลิปดองหลายหลาย ลงบ่ตรงมื้อ ลงบ่ถึกมื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะทุกคน ไมค์ก็จักเป็นหยัง เอาโทรศัพท์มาจ่อปากใกล้โพดบ่หรือจั่งใด พากย์เสียงออกมาก็เลยมีเสียงลมนิดหน่อยรบกวนเนาะจ้ะหญิง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะทุกคน ฉันใช้มือถือเครื่องเดียวนะคะ พากย์เสียง ไมค์ก็บ่มีหญิง เฮ็ดตามมีตามเกิดเอาจ้ะทุกคน หลังจากกลับมาจากตลาด ไอ้ชัยเหวงก็มากินก๋วยเตี๋ยวอีกถ้วยที่สองเด้หญิง โพดว่าลาวย่อยเร็วหรือก๋วยเตี๋ยวแม่เฒ่าเพิ่นแซ่บก็บ่จักดอก <laughs> ฉันได้หมี่กะทิมาจ้ะหญิง ซื้ออยู่ร้านที่เพิ่นขายของหวานนำ อยู่ทางโซนๆผักพู้นจ้ะ แซ่บแซ่บหญิง เบิ่งหน้าตาสีสัน กล่องละ 20 บาท สามกล่อง 50 ฉันอยากสิกลับไปซื้ออีก หมี่กะทิเขาเจ้าเข้มข้นแซ่บแฮงหญิง บ่ได้กินหมี่กะทิอยู่ตลาดบ้านอากาศนี่ก็โดนหลายปีแล้วเนาะจ้ะทุกคน ตอนแรกพากันนั่งกินอยู่โต๊ะอยู่หน้าร้านเนาะค่ะ ลูกค้ามาหลายมันชุลมุนวุ่นวายหญิง ก็เลยชวนกันกับไอ้ชัยเหวงมากางโต๊ะแคมปิ้งนะคะ แล้วก็พาเด็กน้อยมากินอยู่ทางหลังบ้านเนาะ โต๊ะอันนี้ก็เอามาแต่กรุงเทพฯนำพู้นเด้หญิงเอ้ย เอาใส่ขึ้นท้ายรถมาเนาะจ้ะ พวกโต๊ะพวกเก้าอี้หญิง พอได้นั่งแคมปิ้งกินเอาบรรยากาศเนาะ มาฮอดบ้านก็บ่หนาวปานใด บรรยากาศดีดีจ้ะทุกคน พอบ่ได้ยากเปลืองพัดลมเนาะจ้ะ บรรยากาศพอนั่งพอเซาอยู่ บ่หนาวปานใดนะคะ กลับมาบ้านบางปีหนาวหนาวหนาวจนปากสั่นหญิง แต่ว่าตกมาปีนี้บ่ถึงกับร้อน แต่ก็บ่ถึงกับหนาวแฮง ก็คือว่าพอได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศยามหนาวหั้นนะจ้ะทุกคน หนาวกำลังดีเนาะจ้ะปีนี้ พี่น้องเอฟซีรับชมเบิ่งจากจังหวัดใด พากันฮอดบ้านหรือยัง สิลงกรุงเทพฯมื้อใด คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วหญิง ขอโตไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกับลูกกับหลานก่อน ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีจ้า